สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ พบกับจับตาสถานการณ์วันที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ดิฉันพุณภาคล่องพยาบาลและคุณศิริมาทรงกลิ่นค่ะ
และนี่คือประเด็นที่น่าจับตาในวันนี้ค่ะ กองทัพเมียนมาก่อรัฐประหารคุมตัวนางองซานซูจีและผู้บริหารรัฐบาลรวมทั้งแกนนำพรรคกลุ่มชาติพันธุ์คาดบีบให้ถ่ายโอนอำนาจให้กองทัพ
พื้นที่ชายแดนภาคเหนือติดต่อกับเมียนมายังไม่พบความเคลื่อนไหวผิดปกติขณะที่กลุ่มชาติพันธุ์รวมทั้งภาคธุรกิจต่างจับตาความเปลี่ยนแปลง
คลายล็อกทั่วประเทศวันนี้วันแรกกิจกรรมกิจการกลับมาเปิดให้บริการปกติในพื้นที่สีเขียวขณะที่โรงเรียนในกทมคุมเข้มมาตรการพร้อมสลับกลุ่มเข้าเรียน
จังหวัดสมุทรสาครเร่งกักกันโรงงานขนาดใหญ่ที่พบการติดเชื้อจำนวนมากหวังยุติสถานการณ์การระบาดในเดือนนี้
ก่อนไปติดตามสถานการณ์การเมืองในเมียนมามาติดตามฝุ่นละอองขนาดเล็กในพื้นที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลกันก่อนนะคะล่าสุดเช้าวันนี้กลับมาสะสมเพิ่มขึ้นอีกครั้งค่ะเนื่องจากในระยะนี้ลมที่พัดปกคลุมประเทศไทยตอนบนเริ่มมีกำลังอ่อนลงนะคะแล้วก็ส่งผลให้คุณภาพอากาศที่กรุงเทพมหานครเมื่อเวลา เก้านาฬิกาเลวร้ายเป็นอันดับที่เจ็ดของโลกค่ะ กรมอุตุ